พืชในท้องถิ่น สวัสดีค่ะน้องๆที่น่ารักทุกคน เป็นอย่างไรกันบ้างคะ สบายดีกันหรือเปล่า วันนี้เราจะได้มาเริ่มทำความรู้จักกับหน่วยการเรียนใหม่กัน ซึ่งเป็นหน่วยพืชในท้องถิ่น จะเป็นอย่างไรและสนุกขนาดไหนนั้น เราไปติดตามกันเลยค่ะ วันนี้ที่ห้องเรียนของเพื่อนๆ เรากำลังเริ่มเรียนเรื่องพืชอยู่พอดีเลยล่ะค่ะ ถ้าอย่างนั้นเราไปทำความรู้จักเกี่ยวกับพืช ไปพร้อมๆกับเพื่อนๆเราเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคน วันนี้เรามาเริ่มเรียนเกี่ยวกับเรื่องพืชกันนะคะ ก่อนอื่นเลย เรามาทำความรู้จักกันก่อนนะคะ ว่าพืชนั้นก็เป็นสิ่งมีชีวิตที่สามารถเจริญเติบโต เคลื่อนไหว และตอบสนองต่อสิ่งเร้า หายใจ ขยายพันธุ์
ดูดน้ำและธาตุอาหารได้
พืชนั้นมีทั้งขนาดใหญ่ ขนาดเล็ก พืชขึ้นอยู่บนบก พืชขึ้นอยู่ในน้ำ
พืชที่เกาะบนต้นไม้ต่างๆ
พืชมีประโยชน์ต่อเรามากมาย เช่น ให้แก๊สออกซิเจน สำหรับให้มนุษย์และสัตว์ใช้หายใจ ใช้เป็นอาหาร ใช้เป็นยารักษาโรค ทำเป็นเครื่องนุ่งห่ม หรือสร้างเป็นที่อยู่อาศัย
เอาละค่ะ ตอนนี้เราได้รู้จักกับพืชไปแล้ว นักเรียนลองบอกชื่อและประโยชน์ของพืชที่นักเรียนรู้จักหรือใช้ประโยชน์กันมาคนละชนิด
เล่าสู่กันฟัง
ให้น้องๆออกมาบอกชื่อและประโยชน์ของพืชคนละชนิดค่ะ
เมื่อเช้าหนูทานผัดผักคะน้าค่ะ ผักคะน้าก็ถือเป็นพืชใช่ไหมคะคุณครู
ใช่ค่ะ ผักคะน้าก็ถือเป็นพืชชนิดหนึ่ง โดยเรานำมาใช้ประโยชน์ในการรับประทาน
คุณพ่อเคยบอกหนูว่า บ้านหนูทำมาจากต้นสักค่ะคุณครู
นั่นก็แสดงว่าเราใช้ประโยชน์จากพืชโดยการนำมาใช้เป็นที่อยู่อาศัยนั่นเองค่ะ
แล้วว่านหางจระเข้ล่ะครับ ผมเห็นคุณแม่เอามาทาตอนที่โดนน้ำร้อนลวก
ก็ถือว่าเป็นการนำพืชมาใช้เป็นยาสมุนไพรในการช่วยรักษาโรคเหมือนกันค่ะ เอาละค่ะนักเรียน เราได้รู้จักการนำพืชไปใช้ประโยชน์ในด้านต่างๆไปแล้ว และนักเรียนทราบหรือไม่คะ ว่าพืชในท้องถิ่นเป็นอย่างไร
ไม่ทราบครับ แล้วมันเป็นอย่างไรล่ะครับครู
พืชในท้องถิ่นก็หมายถึง พืชที่ขึ้นอยู่ในเฉพาะท้องที่ใดที่หนึ่ง โดยจะขึ้นตามสภาพแวดล้อมทางภูมิศาสตร์ก็คือ ดิน น้ำ อากาศ ภูเขา เป็นต้นค่ะ ซึ่งพืชในแต่ละท้องถิ่นนั้นก็มีความแตกต่างกันไปค่ะ เรามารู้จักกับพืชในแต่ละท้องถิ่นกันดีกว่านะคะ เริ่มจากภาคเหนือกันเลยนะคะ ได้แก่ ลิ้นจี่ พลับ ลำไย สตรอเบอรี่ ที่เป็นผลไม้ที่เรานำมาใช้รับประทานนั่นเองค่ะ และยังมี บัวตอง กาสลอง หรือปีบ ทองกวาว สัก อีกด้วยนะคะ ต่อมาเรามาดูพืชในท้องถิ่นภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หรือภาคอีสานกันบ้างนะคะ ได้แก่ ต้นยะนางค่ะ โดยทั่วไปเราจะนำใบยะนางมาต้มกับหน่อไม้ ที่ใช้ทำซุปหน่อไม้นั่นเอง นอกจากใบยะนางแล้ว ก็ยังมี กระเจียว พยอม คูน เป็นต้นค่ะ มาดูที่ภาคใต้กันบ้างนะคะ ภาคใต้เราจะรู้จักกันดีก็คือสตอ ที่ถือเป็นอาหารที่เป็นสัญลักษณ์ของภาคใต้เลยก็ว่าได้ นอกจากสตอแล้วก็ยังมียางพารา ปาล์ม มันขี้หนู ลูกเนียง มะม่วงหิมพานต์ และกลับมาดูที่ภาคกลางกันนะคะ พืชที่เรานำมาใช้ประโยชน์ก็มีมากมายเลยค่ะ เช่น ยอ ส้มโอ มะยงชิด สโหน ดาวเรือง และมะตูม เป็นต้นค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียน วันนี้ได้รู้จักกับพืชในท้องถิ่นต่างๆเป็นหลายชนิดเลย มีใครไม่เข้าใจตรงไหนหรืออยากถามเพิ่มเติมบ้างไหมคะ
คุณครูครับ พืชนี่ขึ้นได้ทุกที่เลยหรือเปล่าครับ
ใช่แล้วค่ะ นักเรียน พืชสามารถขึ้นได้ทุกที่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่ที่อากาศหนาวจัด ร้อนจัด แห้งแล้ง ทะเลทราย บนภูเขา
หรือแม้แต่ในทะเลที่มีแสงส่องถึง
ซึ่งพืชแต่ละชนิดก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกันออกไปตามสภาพแวดล้อม เพราะพืชจะมีการปรับตัวให้เหมาะสมกับสภาพแวดล้อม เพื่อการอยู่รอดค่ะ
ถ้าอย่างนั้นพืชแต่ละที่ก็จะไม่เหมือนกันใช่ไหมคะคุณครู
ถูกต้องค่ะนักเรียน เช่นพืชที่ขึ้นบนบกกับพืชในน้ำก็จะแตกต่างกันแล้วค่ะ แต่จะเป็นอย่างไรนั้น เราจะได้มาเรียนรู้กันในครั้งหน้านะคะ วันนี้เตรียมตัวเรียนวิชาต่อไปได้แล้วค่ะ บอกทำความเคารพได้เลยค่ะ
ขอบคุณครับคุณครู
น้องๆ คะ ก่อนที่เราจะไปพบกับกิจกรรมสุดท้าย เรามาทบทวนกันก่อนสักครู่นะคะ พืชคือสิ่งมีชีวิต มีทั้งขนาดใหญ่ ขนาดเล็ก ขึ้นอยู่บนบก ในน้ำ หรือบนต้นไม้อื่น เราได้ประโยชน์จากพืชโดย พืชนั้นจะให้แก๊สออกซิเจนสำหรับหายใจ ใช้เป็นอาหาร ยารักษาโรค เครื่องนุ่งห่ม หรือที่อยู่อาศัย โดยที่พืชแต่ละท้องถิ่น แต่ละสถานที่นั้น ก็จะมีความแตกต่างกันออกไป เอาละค่ะน้องๆ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราไปพบกับกิจกรรมสนุกๆ ส่งท้ายกับกิจกรรมฉายเดี่ยวกันเลยค่ะทำถูกกันกี่ข้อคะน้องๆคนเก่ง เอาละค่ะ วันนี้เวลาก็หมดลงแล้ว พบกันใหม่ครั้งหน้ากับเรื่อง พืชบกและพืชน้ำ จะเป็นอย่างไรและสนุกแค่ไหน ต้องติดตามกันให้ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ